วัสดีครับ ใครที่กำลังมองหา ชั้นวางโบรชัวร์หรือชั้นวาง อุปกรณ์ต่างๆ ที่มันสามารถวางโบรชัวร์ได้ อันนี้เป็นของ SOMOBEAUTY นะครับตัวนี้ Your Dream SOMOBEAUTY .com นะ ห้าพันเก้าร้อย บาท ห้าพันเก้าร้อย บาท หรือถ้าไม่อยากติดโลโก้จะสั่งสกรีนเองก็ได้นะครับ จะสั่งทำก็ประมาณ สามสิบ วัน สี่สิบ วันนะ สั่งทำได้ จะเอาเป็นสกรีนร้านลูกค้าโลโก้ลูกค้าเดี๋ยวเราทำ draft ให้นะทำได้ อันนี้สีขาว ห้าพันเก้าร้อย Rose Gold จริงๆแพงกว่านะ ควรขาย หกพันเก้าร้อย แต่เราขายแค่ ห้าพันเก้าร้อย พอนะครับ แล้วก็มีสีดำ สีดำ อ้าว อันนี้ก็ ห้าพันเก้าร้อย เหมือนกัน นะครับ อันนี้ด้านหน้าล้อเลื่อนดีนะ อ่า เผื่อเอาไว้ที่ร้านวางโบรชัวร์ วางอุปกรณ์ต่างๆ แผ่นพับแผ่นโฆษณานะครับ ก็หมุนได้ ล้อดีนะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากมี shelf วางไว้หน้าร้านสวยนะ shelf ใหญ่นะครับ ไม่ก๊อกแก๊กนะ นี่เอาไปเลย ห้าพันเก้าร้อย นะ บ๊ายบาย